สวัสดีครับอยู่กับช่อง Pomnonna Channel นะครับ วันนี้วันที่ 26 สิงหาคมครับเป็นวันแรกที่ไลน์แมนขยายอาณาเขตพื้นที่ในการส่งงานและก็รับงานนะครับ ตอนนี้เวลาตี 2นะครับ ซึ่งผมจะอยู่เส้น ไปนครพนมนะครับผมอัปเดตอยู่ซึ่งเป็นผลดีสำหรับ ทั้งลูกค้าและก็ร้านค้า เพราะมันขยายอาณาเขตเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านที่เรียกว่าบ้านป่าว่านนะครับ โรงเรียนนิรมนวิทยานะครับสั่งได้แล้วเขตโรงเรียนนิรมนวิทยานะครับ สั่งได้เลยเดี๋ยวผมจะเอา Google Map ดาวเทียม มาให้ดูกัน เนี่ยเดี๋ยวผมจะเทียบเป็นดาวเทียมนะครับมันจะมองภาพ ง่ายขึ้น เนี่ย มา โอเค ตอนนี้หมุดตอนนี้ผมพิกัดผม ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้ เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ เนี่ยเทียบให้ดูเลยเนี่ยอันนี้ยังไม่สิ้นสุดนะครับ แสดงว่ารอบบริเวณของเขตบ้านป่าว่านนะก็คือ สั่ง ไลน์แมน Official ได้แล้ววันนี้นะครับ เนี่ยโอเคเนี่ย มา ผมจะลองเปิดเครื่องเลยนะครับเนี่ย รัศมีมันนะครับ เนี่ย โอเค จะลองกดสั่งตำแหน่งปัจจุบันนะผมอัปเดต ให้เป็นตำแหน่งปัจจุบัน โอ้โหเนี่ย ผมอัปเดตนะครับ เนี่ยกดยืนยันเดี๋ยวจะลองสั่งอาหารตำบลเชียงเครือแล้วนะครับ ปกติ โอ้โหสุดยอดไหมล่ะ มา โอ้โห เนี่ย แสดงว่าสั่งได้นะครับ แต่ค่าจัดส่งอาจจะแพงนิดนึงครับ อันนี้เป็น คลิปนี้มานำเสนอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ